พระบรมมหาราชวังกรุงรัตนโกสินทร์มีวัดพระศรีรัตนศาสดารามหรือวัดพระแก้วในพระราชวังสำหรับประกอบการพระราชกุศลและพระราชพิธีสำคัญเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรและปูชนียวัตถุ พระบรมราชวังจตุมุขมงคลกรุงพนมเปญก็มีวัดพระแก้วมรกตหรือวัดอุโบสถรัตนารามประดิษฐานพระแก้วมรกตและพระพุทธรูปฉลองพระองค์เช่นกัน สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพทรงอธิบายพระอุโบสถวัดพระแก้วในนิวาสนครวัดว่ามียอดปราสาทฝาผนังเขียนเรื่องทศชาติเวสสันดรชาดกและปฐมสมโพธิที่ต่างกันคือพื้นศาลเสื่อเงิน วัดพระแก้วกรุงเทพทำไว้ในพระมณฑปประณีตสวยงาม กรุงศรีร่วมอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย